สวัสดีครับพี่น้องของลุงสม มื้อนี้ลุงสมสมุนไพรขอนำเสนอ ต้นละอองดาว ต้นละอองดาวครับพี่น้อง เป็นไม้ประดับสีสันสดใส ดูดซับสารพิษละอองดาวเมื่อพูดถึงการเลือกพันธุ์ไม้มาปลูกตกแต่งบ้าน เชื่อว่าหลายคนชื่นชอบไม้ที่สามารถดูดซับสารพิษในอากาศได้ครับพี่น้อง และซอยฟอกอากาศได้ช่วงนี้มีเทรนด์ที่สามารถปลูกต้นไม้ฟอกอากาศและดูดซับสารพิษในบ้านได้ กะเลยมานำเสนอต้นละอองดาวครับ จัดเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กมีความสูงประมาณหนึ่งเมตร ในส่วนของลำต้นเมื่อแก่จะมีเนื้อไม้ และก็กิ่งก้านเป็นสี่เหลี่ยม ส่วนใบมีลักษณะเป็นใบเดี่ยววงรีรูปไข่ปลายแหลม ใบช่วงโคลนมนโค้ง ขอบใบเรียบ บ่มีใบหยักก้านใบยาว เป็นต้นไม้ที่สามารถเจริญเติบโตได้รวดเร็ว สามารถพบได้ทั่วไป ในเขตป่าร้อน แถบแอฟริกา และมาดากัสการ์ และกับที่ประเทศไทยแหละครับพี่น้องนี่คือต้นละอองดาวนะครับ ประโยชน์ของละอองดาวครับพี่น้อง ละอองดาวนิยมถูกมาจัดสวนเพิ่มความร่มรื่นให้กับตัวบ้าน และสวนสวยๆนอกจากนี้แล้ว ยังนิยมปลูกในบ้านโดยเฉพาะเทรนด์ตอนนี้คนกำลังหันมาปลูกต้นไม้อย่างแพร่หลายละอองดาวจึงเป็นต้นไม้ที่นิยมกันมาก ในตอนนี้เนื่องจากคุณสมบัติเหมาะกับการปลูกไว้เพื่อซับอากาศฟอกอากาศดูดซับสารพิษได้เป็นต้นไม้ที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ในขณะนี้นี่คือละอองดาวครับพี่น้อง ต้นละอองดาวปลูกได้ง่าย มีสีสันสวยงามนะครับ สลับสีเป็นสีด่าง สีแดง สีชมพู สีเขียวนะครับ สลับกันดูสดใสงามตาและปลูกได้ง่าย จำกัดพื้นที่ของการขึ้นนะครับ ในกระถางปลูกได้ดีนี่คือละอองดาวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งรัวๆให้ลุงสมสมุนไพรมื้อนี้ลุงสมสมุนไพรมานำเสนอ ไม้ดอกไม้ประดับที่ขึ้นชื่อนั่นก็คือต้นละอองดาวและก็ดูดซับสารพิษฟอกอากาศในบ้านได้คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกับลุงสมได้ไหม สวัสดีครับ